สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวนะครับว่าสำนักงานตำรวจรัฐอาดัมบราซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศไนจีเรียได้รายงานการเกิดเหตุกลุ่มคนร้ายยังไม่ทราบฝ่ายได้โจมตีรถยนต์ของเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริการะหว่างกำลังแล่นอยู่บนถนนสายหนึ่งในเขตออกบารูซึ่งช่วงบ่ายที่เกิดเหตุนั้นเนี่ยครับเกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทั้งนี้กลุ่มผู้ก่อเหตุได้สังหารตำรวจสองนายซึ่งทำหน้าที่คุ้มกันและเจ้าหน้าที่ของสถานเอกอัครราชทูตอีกสองราย ก็เสียชีวิตนะครับซึ่งก็บอกว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดนั้นเป็นชาวไนจีเรีย หลังจากนั้นกลุ่มคนร้ายได้จุดไฟเผารถยนต์ก่อนหลบหนีโดยมีการลักพาตัวคนขับรถและตำรวจอีกสองนายไปด้วยซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งสอบสวนรวบรวมข้อมูลเบาะแสเพื่อติดตามล่าตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุและให้การช่วยเหลือตัวประกันเบื้องต้นตำรวจไนจีเรียเชื่อว่าแนวร่วมเคลื่อนไหวเพื่อประชาชน ไอ อาร์ เอฟ อาร์ หรือว่า ไอ พี โอ บี ซึ่งเป็นกองกำลังมีฐานที่มั่นเนี่ยครับอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของไนจีเรียเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์รุนแรงในครั้งนี้ด้าน ไอ พี โอ บี ยืนกรานว่าไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆทั้งสิ้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ระหว่างรัฐบาลไนจีเรียกับ ไอ พี โอ บี ทวีความตึงเครียดอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่การจับกุมทางด้าน เอ็นนัมดีคานูผู้ก่อตั้ง ไอ พี โอ บี สองครั้งคือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โทษฐานหลบหนีการประกันตัวจากข้อหาก่อการร้ายและการเป็นกบฏกระนั้นศาลพิพากษายกฟ้องคานูในข้อหาก่อการร้ายเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยเหตุผลว่าอัยการมีหลักฐานไม่เพียงพอ อีกด้านหนึ่งนั้นนะครับทางด้านจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐก็กล่าวว่าหน่วยงานทุกหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐที่เกี่ยวข้องกำลังประสานงานอย่างใกล้ชิดกับทางการของไนจีเรียนะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไนจีเรียนะครับเมื่อมีเจ้าหน้าที่เนี่ยครับของสถานทูตสหรัฐ ซึ่งประจำอยู่ที่ไนจีเรียนั้นได้ถูกโจมตีแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตนอกจากนั้นยังมีผู้ที่ถูกลักพาตัวไปเนี่ยครับจากการโจมตีในครั้งนี้ด้วยมีผู้เสียชีวิตนั้นก็อย่างน้อยสี่รายนะครับแต่ว่าทั้งสี่รายนั้นเป็นชาวไนจีเรียทั้งหมดนะครับเป็นเจ้าหน้าที่สถานทูตและก็เป็น ตำรวจคุ้มกันนะครับจากนั้นกลุ่มคนร้ายก็ได้มีการนำเอาตัวประกันไปด้วยนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไนจีเรียจึงนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA internews ด้วยครับ